ก็อยากจะถามผู้ที่เรียกร้องนะครับท่านผู้ชมว่า ถ้าหากว่าท่านนายกรัฐมนตรีลาออกแล้วเนี่ย มันจะทำให้น้ำท่วมหาดใหญ่ในตอนนี้ที่ กำลังมีการดำเนินการในเรื่องของการเร่งฟื้นฟูเนี่ย มันจะกลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วหรือครับ เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินลาออกเนี่ยมันง่ายครับท่านผู้ชม ลาออกเสร็จแล้วท่านก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นแล้ว ก็เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการไปแล้วก็หารัฐบาลใหม่ คนที่บอกว่าต้องการให้นายกรัฐมนตรีอนุทินลาออกในขณะนี้เนี่ย ลาออกแล้วจะให้ทำอย่างไงต่อล่ะครับท่านผู้ชม โอ้โห คือไม่น่าเชื่อครับว่าเราจะได้ยินจากปากของผู้ที่มีความรู้มีความสามารถและก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านการเมืองมาตลอดครับท่านผู้ชม ให้แง่คิดวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆมากมายครับท่านผู้ชม แต่พอมาถึงประโยคที่บอกว่าขอเรียกร้องให้นายกอนุทินลาออกตรงนี้ครับท่านผู้ชม เราไม่ทราบว่าถ้าลาออกแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นเหรอ มันคงจะเลวลงไปกว่าเดิมใช่ไหมครับตอนนี้ท่านนายกอนุทินก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว นอกจากนั้นครับนอกจากเรียกร้องให้ท่านนายกอนุทินลาออกแล้วยังพยายามตั้งฉายาให้กับท่านนายกอนุทินเพื่อที่จะ กดดันท่านนายกอนุทินอย่างเต็มที่ครับ คือตอนนี้มีพี่น้องประชาชนที่เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยเนี่ยเป็นจำนวนหลักร้อย ก็พยายามที่จะตั้งฉายาให้ท่านนายกอนุทินว่าอนุทินร้อยศพครับท่านผู้ชมลองดูสิครับท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อครับว่าคนอย่างนี้ครับ ในภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ยยังกล้าพูดยังกล้าที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์และกดดันนายกรัฐมนตรีวิพากษ์วิจารณ์เพื่อที่จะให้ท่านนายกรัฐมนตรีของเราหมดกำลังใจเสียกำลังใจ เสียคนอย่างนั้นครับท่านผู้ชม